ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการ DOS หรือ MS-DOS ระบบปฏิบัติการหรือโปรแกรมควบคุมระบบ Operating System หรือ โอ เอส คือส่วนที่สำคัญของซอฟต์แวร์ระบบ ซึ่งจะจัดการดำเนินการพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ เป็นชุดคำสั่งที่ต้องมีการใช้กับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง โปรแกรมควบคุมระบบที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ ไมโครคอมพิวเตอร์ ที่รู้จักกันเช่น MS-DOS Microsoft Disk Operating System Windows เก้าห้า เก้าแปด เอ็น ที พี ซี DOS และอื่น ๆ มีหน้าที่ดังนี้ คือ หนึ่ง เป็นตัวกลางระหว่างผู้ใช้คอมพิวเตอร์ โดยผ่านอุปกรณ์รับข้อมูลและแสดงผลข้อมูล เช่น แป้นพิมพ์ จอภาพ เครื่องพิมพ์ สอง การจัดการติดต่อและควบคุมอุปกรณ์รับและส่งแสดงข้อมูล เช่น แป้นพิมพ์ จอภาพ เครื่องพิมพ์ สาม จัดการแบ่งหน่วยความจำระบบสำหรับผู้ใช้งาน พร้อมทั้งจัดการเกี่ยวกับแฟ้มข้อมูล การเริ่มต้นการทำงานของปฏิบัติการ DOS ก่อนที่เครื่องคอมพิวเตอร์จะทำงานได้นั้น ต้องทำนำการโปรแกรมจัดการระบบงาน DOS เข้าสู่หน่วยความจำของเครื่องเสียก่อน เราเรียกวิธีนี้ว่า Boot DOS มี สอง วิธีคือ หนึ่ง Cold Boot คือการเปิดเครื่องด้วยสวิตช์เปิดปิดเครื่อง Power สอง Warm Boot จะใช้วิธีนี้ในขณะที่เครื่องเปิดอยู่ ในกรณีที่เครื่องค้าง แฮงก์ เครื่องไม่ทำงานตามที่เราป้อนคำสั่ง การบูตเครื่องแบบนี้จะสามารถทำได้อยู่ สอง วิธีคือ กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Ctrl Alternate Delete พร้อมกันแล้วปล่อยมือ การบูตจากแผ่นดิสก์มีขั้นตอนดังนี้ นำแผ่น DOS ใส่ในไดรฟ์ A แล้วเปิดสวิตช์เครื่อง รอสักครู่จะปรากฏไฟสีแดงที่ช่องขับจานแม่เหล็กช่อง A แสดงว่ากำลังอ่าน และถ่ายข้อมูลเข้าสู่หน่วยความจำของเครื่อง และเมื่อไฟแดงที่ช่องขับจานแม่เหล็กดับ จะมีข้อความปรากฏที่หน้าจอตามรูปดังนี้ Current date is Jan ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง Enter new date หมายความว่าวันที่เครื่องในวันที่เครื่องคือวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถ้าถูกต้องตามวันที่ใช้งานให้กดปุ่ม Enter ได้เลย ถ้าไม่ถูกต้องให้ใส่วันที่ปัจจุบันลงไปตามที่กำหนดคือ เอ็ม เอ็ม หมายถึงเลขที่ของเดือน ดี ดี หมายถึงวันที่ปัจจุบัน วาย วาย หมายถึง คศ เมื่อเติมวันที่หรือกดปุ่ม Enter ผ่านไป จะมีข้อความปรากฏที่หน้าจอดังนี้ Current time is แปดจุดสามศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งห้า Enter new time หมายความว่านี่เวลาในเครื่องคือ แปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบห้าวินาที ถ้าถูกต้องตรงตามเวลาที่ใช้งาน ให้กดปุ่ม Enter ได้เลย ถ้าไม่ถูกต้องก็ให้ใส่เวลาปัจจุบันตามลงไปกำหนดคือ เอช เอช หมายถึงเวลาเป็นชั่วโมง เอ็ม เอ็ม หมายถึงเวลาเป็นนาที เอส เอส หมายถึงเวลาเป็นวินาที แต่ไม่จำเป็นต้องเติมเพราะเครื่องจะคำนวณให้อัตโนมัติ เมื่อเติมเวลาหรือปุ่ม Enter ผ่านไป เครื่องก็จะสามารถขึ้นเครื่องหมาย A ที่หน้าจอ สัญลักษณ์เรียกนี้ว่า A พร้อม A หมายถึง ขณะนี้เครื่องคอมพิวเตอร์กำลังติดต่อกับช่องขับจานแม่เหล็ก A อยู่ ถ้าหากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามีฮาร์ดดิสก์และมีโปรแกรม DOS บรรจุอยู่ จะเห็นเป็นลักษณะ C คือช่องขับจานแม่เหล็กช่อง C นั่นเอง พร้อม หมายถึง สัญลักษณ์ที่แสดงว่าเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมที่จะปฏิบัติงานแล้ว เครื่องหมายพร้อมนี้สามารถเปลี่ยนรูปแบบตามต้องการได้คือ พร้อมแล้วตามด้วยสัญลักษณ์ต่อไปนี้ S คือตัว G เครื่องหมาย T คือเวลาหนึ่งคือเครื่องหมาย น้อยน้อยกว่า D คือ B คือเครื่องหมาย epsilon P คือระบบปฏิบัติการ Q คือเครื่องหมายเท่ากับ V คือเลขรุ่น E คือเครื่องหมายลบ N คือตัวอักษรแสดงชื่อไฟล์ H คือลบตัวอักษรท้ายไป เหลือแต่เคอร์เซอร์ ตัวอย่างเช่น C epsilon slash น้อยกว่าพร้อม S สมชายกด Enter ผลคือสมชาย หรือสมชายพร้อม S P G กด Enter ผลคือ C epsilon backslash น้อยกว่า การบูตจากฮาร์ดดิสก์มีขั้นตอนดังนี้ เปิดเครื่องโดยไม่ต้องใส่แผ่นดิสก์ในไดรฟ์ A DOS จะถูกบูตจากไดรฟ์ C แทนภายหลัง บูตจากไดรฟ์ C เสร็จแล้วจะปรากฏสัญลักษณ์ C slash หลังจากที่มีการบูต DOS เสร็จแล้ว เราสามารถใช้คำสั่งโปรแกรมจัดการระบบ DOS ทำงานได้ทันที แต่ผู้ใช้ควรรู้จักปรับปรุงคำสั่งรวมทั้งพิมพ์แบบคำสั่งรวมแบบคำสั่งให้ถูกต้อง เพราะถ้าพิมพ์คำสั่งไม่ถูกต้อง เครื่องจะไม่รู้จักและจะไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง และจะปรากฏข้อความว่า bad command of file name ถ้าเครื่องปรากฏข้อความดังกล่าวให้ผู้ใช้ปฏิบัติดังนี้คือ สำรวจดูว่าคำสั่งดังกล่าวถูกต้องหรือไม่ สอง รูปแบบคำสั่งที่ใช้ถูกต้องหรือไม่ เมื่อผู้ใช้ทำการสำรวจข้อผิดพลาดดังกล่าวแล้ว ให้แก้ไขให้ถูกต้อง เครื่องก็จะปรากฏเครื่องหมาย A หรือ C การออกไปยัง MS-DOS Prompt ใน Windows เก้าสิบห้า หนึ่ง เริ่มที่เมนู สอง เลือกที่โปรแกรม สาม เลือก MS-DOS Prompt ดังรูปต่อไปนี้ MS-DOS จะประกอบด้วยไฟล์ต่างๆ จำนวนมากที่ประสานงานกัน เราจัดการไฟล์ใน MS-DOS ออกเป็น สอง ประเภท คือ หนึ่ง ประเภทไฟล์โปรแกรม สอง ประเภทไฟล์ข้อความ ตัวอย่างไฟล์มีหลายกลุ่มดังนี้ ไฟล์โปรแกรมที่เขียนด้วยภาษาเบสิก ชื่อไฟล์จะมีส่วนขยายหรือนามสกุลด้วย ไฟล์คำสั่ง ชื่อไฟล์จะมีส่วนขยายลงท้ายด้วย ดอทคอม ดอท exe ดอท sys เช่น format ดอท คอม himem ดอท sys chkdsk ดอท exe เป็นต้น